สวัสดีครับวัยรุ่น คลิปวิดีโอนี้พี่จะพาไปสอนเก็บเวลจากด่าน story ยี่สิบเอ็ด แบบ Extreme กันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเกม All Star นะครับมีกิจกรรมคูณ สี่ เอ็กซ์ พี เนาะคาดว่าเนี่ยกิจกรรมจะหมดวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะครับ กิจกรรมคูณ สี่ อีเวนต์นะครับคาดว่าจะหมดวันที่ หนึ่ง นะครับ ก็สังเกตตรงใต้มิคาสะนะครับ มันจะเขียนว่า สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ พี Event นะครับ ทุกคนเห็นเนาะโอเค ทีนี้เนี่ยทำไมต้อง story ยี่สิบเอ็ด Extreme นะหรอ ก็เพราะว่ามันเล่น หนึ่ง ตานะครับ เราจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย เอ็กซ์ พี เนาะ ทีนี้เนี่ยตัวที่เราจะเอาไปนะครับ ก็มีตามนี้เลย มิคาสะนะครับ มิคาสะเนี่ยพี่เอาไป boost เงินเฉยๆ ตัวนี้พี่ไม่ได้วางนะครับ ใครมีพวกเทพเบียวหรือว่าอะไรที่ boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เอาก็เอาไปได้นะ ทันจิโร่ เทพเบียว หรือว่าเมริวดัสก็ได้นะครับ เอ่อ พุชชี่ก็ได้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็ต่อไปก็เป็น speed นะครับ ขอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ เออ ตัวนี้ขอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ใส่ orb ลดเงินนะครับ แล้วก็ตัวไอจางนะครับ ไม่ต้องใส่ orb ก็ได้นะครับ ขอเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าไม่ถึงก็ขอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะ แล้วก็ damage หลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น damage ตั้งแต่ต้นเกมยันยันจบยันฆ่าบอสเลยนะครับ ก็คือจะใช้เป็นอีวานคอฟนะครับ หรือว่า Bubble Head นะครับ ในชื่อเกม All Star ชื่อ Bubble Head นะ เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ orb ไฟนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหนวดดำนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ใส่ orb หนวดดำนะครับ ถ้าไม่มีหนวดดำก็น่าจะเป็นตัวคาตาคุริเนาะ เออ ตัวนี้เอาไป slow นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในด่าน story ที่สิบเอ็ด เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยรายละเอียดแต่ละ wave พี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมเนาะ เหมือนที่พี่เคยทำพวก solo raid อะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ โอเค ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โลกหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ story เลย โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ story แล้วก็ให้เลือกด่านสุดท้ายนะครับ ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของโลกหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็น หก อันนี้แหละ อ่า ด่านที่ หก ตัวนี้ด่านย่อยนะครับ หรือว่าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ กดสตาร์ทไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือก Extreme ครับ แล้วก็ไปเล่นด้านหลังนะครับ นี่ไปเล่นหน้าบ้านนะ แล้วก็ให้วาง เอ่อ Speed Wagon ตรงสะพานนะครับ ทีนี้ก็เปิดเป็นคูณสามไปเลย ทีนี้เราก็ต้องอัพ speed ให้ถึงขั้นที่สี่ เดี๋ยวพี่ขึ้นรายละเอียดไว้ให้เหมือนเดิมนั่นแหละหนึ่งเกมนะครับ ของ Extreme เนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน สามร้อย วินะครับ ไม่เกิน สามร้อย วิเนาะ จริงๆ ใครมีตัว cooler หรืออะไรก็เอามาเสริมได้นะครับ สบายเลยอะในช่วงนี้ก็ต้องอัพ speed ให้ถึงอัปเกรดสี่นะครับ ก่อนขึ้น wave สามนะครับ เดี๋ยวตอนที่มันขึ้นเคลียร์ wave อ่ะ มันจะอัพได้อีกครั้งหนึ่งพออัพเสร็จแล้วก็รีบวางตัวเอ่ออีวานคอฟเนาะหนึ่งตัว วางอีวานคอฟตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพไปนี้สองขั้นนะครับ นี้ก็รอรอเงินถึงนะครับ ก็วางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง wave สามนี่จะวางอีวานคอฟสองตัวนะครับ อ่าโอเค จากนั้น wave สี่นะครับ ก็ไปลงตัวนี้ ถึงขั้นที่แปด แล้วก็รอวางเพิ่มตัวนี้หนึ่งตัวนะ ฟาร์มเงินรอวางเพิ่ม โอเค ต่อไป wave ที่ห้านะครับ ก็ speed ขั้นที่สิบเนาะ แล้วก็วางไอ start buff นะครับ อัพขั้นสาม start buff ไม่ต้องใส่ orb ก็ได้นะ วางให้มันโดน วางไอให้มันโดนระยะของ buff อะ ต่อไป wave ที่หกนะครับ ก็ตัวนี้เลยขั้นสิบสองแล้วก็อัพอีวานหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อตี powerful ที่กำลังจะเดินมาแล้วเนี่ย powerful เดิมละ wave เจ็ดก็ลง speed ถึงห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ลงไอนิดหนึ่งขั้นนะ เพื่อจะตี powerful สองนะ แล้วก็ลงไอหนึ่งครั้ง wave แปดลงตัวนี้เลยหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงตัวนี้เป็นขั้นที่แปดนะฮะ wave เก้าเนี่ยจะอัพตัวอีวานตัวนี้ให้ max นะ อ่า max ไปเลยแล้วปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนนะ เพื่อที่จะวางตัวหนวดดำนะครับ อืมแล้วก็อัพตัวนี้ได้อีกหนึ่งทีเป็นขั้นที่เก้ารอฟาร์มเงินให้ถึงหมื่นสองนะ โอเค wave สิบก็ลง speed อย่างเดียวสิบเจ็ด ฟาร์มเงินให้ได้ขั้นหนึ่ง wave สิบเอ็ดก็ลง speed หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลงไอหนึ่งที ทีนี้ wave สิบสองถึงสิบห้าก็สบายแล้ว เราจะฟาร์มเงินแค่นี้แหละ wave สิบสองถึงสิบห้าเนี่ยให้เราวางหนวดดำเพิ่มไปอีกสองตัว อัพ max ไปเลย อัพ max ไปเลย หนวดดำของเดิมที่เราลงก็อัพ max ไปด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็วางตรงนี้ห้าตัวนะ อีวานห้าตัวอัพ max ไปเลย อ่า อีวานห้าตัวอัพ max แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อัพ max ส่วนตัวข้างหลังก็จริงๆจะขายมาวางตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าปล่อยไปแล้วกันแค่นี้ก็ไหวแล้ว โอเคก็ประมาณนี้น่าจะจบแล้วแหละ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าเราจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าเนาะ จริงๆถ้ามี cooler หรือว่า ตัวอะไรก็แล้วแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะจะชิลกว่านี้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สังเกตว่าด่านเนี้ยตัววิ่งจะเยอะมากเลยนะ ตัววิ่งมันจะชื่อสีเหลืองๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัววิ่งสีเหลืองๆเนี่ยแม่งโคตรเยอะเลย หนวดดำเลยต้องวางหลายตัวหน่อยนะ เลือดก็เยอะอยู่นะเนี่ยสามสิบล้านนะ บอสนี่เลือดจะอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะ อ่าร้อยเจ็ดสิบนะครับ เดี๋ยวพอติด slow ก็ร่วงหวบลดหวบลดหวบเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แหละวัยรุ่นน่าจะจบแล้ว เราก็จะได้ เอ็ก พี ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ก็ใครที่อยู่ในช่วงเวล สองร้อย เหมือนพี่เนี่ย ลงเกมหนึ่งอ่ะ ก็จะได้เวลหนึ่งเลยนะ อ่า ดูเวลานะครับ สองร้อยห้าสิบหก วินะ คือไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ เร็วมากๆนะนี่ เราก็จะได้ตัวพวกนี้ สาม ตัวนะ ก็ไม่น่า ไม่รู้เอาไปใช้อะไรนะ ตัวพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวเอาไปย่อยทิ้งนั่นแหละ อืม โอเค คลิปนี้ก็ต้องประมาณนี้แหละ จบประมาณนี้แหละ เออ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปพี่ก็ขอกดไลค์นะ แล้วกดติดตามนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ